พี่เอครับที่ซื้อลิขสิทธิ์ให้ตั๊กแตนชลดานี่เรื่องราวมันเป็นยังไงฮะ
คือคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมาก
แล้วยังไงครับ
แล้วเคยจ้างตั๊กแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดู
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วตั๊กแตนโทรมาบอกก่อนวันงานสักประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนอะไรเนี่ยค่ะว่าพอดีหนูร้องเพลงของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแม่
อ้าวทำไมล่ะครับ
พอดีไม่ได้ทำงานกับบริษัทเดิมอย่างเนี้ย
อ๋อแล้วพี่เอตอบไปว่าอะไรฮะ
พี่เอก็บอกไม่เป็นไรลูกลูกร้องเพลงไหนก็ได้เพราะว่าเราอะรักลูกไอ้เนี้ยค่ะ
ครับผมพอเวลาผ่านไปแล้วพี่เอไปเห็นอะไรนะ
แล้วเราเห็นใน TikTok อะค่ะที่ตอนนี้เขาแชร์กันอะไรเนี้ยใช่ร้องได้เจ็ดคำ
เอพี่ตั๊กแตนเจ็ดคำนี่ร้องยังไงนะฮะ
ผู้หญิงอย่างฉัน รักผู้ชาย
อุ้ยขอไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้หน่อยฮะ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทน
น่ารักมากๆอ่ะพี่เอก็เลย
ก็เลยได้พูดคุยกับทางแกรมมี่ซึ่งทางแกรมมี่ก็น่ารักมากไอเดียค่ะก็มอบหมายขายลิขสิทธิ์ทุกอย่างด้วยดีไอเนี้ย
อ่ะพอพี่เอซื้อมาเสร็จปุ๊บทักไปหาตั๊กแตนว่าไงฮะ
เราก็แบบว่าเออน้องตั๊กแตนว่างไหมลูกมาสอนร้องเพลงให้พี่เอที่บ้านหน่อยได้ไหมไอเดีย
นี่คือเป็นแผนการของพี่เอเลยใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเป็นแผนการอยากเซอร์ไพรส์ไอเดีย
แล้วพี่ตั๊กแตนตอบกลับมาว่าไงฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูสอนเพลงหนูหนูอาจจะร้องได้แค่เจ็ดคำไอเดีย
พี่เอก็เลยตอบกลับไปว่า
นี่ลูกไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้วลูกเอ้ยลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกลูกร้องพันคำไปได้เลยลูกนะนะนะไม่ต้องเจ็ดคำแล้วลูกเอ๋ยนะนะลูกนะ
น่ารักมากจริงๆครับอ่ะสุดท้ายพี่เออยากจะบอกอะไรกับคนดูหน่อยไหมครับ
เราก็รู้สึกแบบเหมือนดีใจกับความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งไงเนาะเหมือนเหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายไงเนาะเราก็อยากให้ผู้หญิงทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะลูกไม่ได้เปย์แต่ผู้ชายอย่างเดียวไอ้เนาะก็